รอบนี้ให้มากกว่าทุกรอบ จำนวนสิทธิ์ที่คลังเตรียมโอนเงินในวันที่ 27 เมษายนนี้ นายลวร แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนผ่านทาง www.เราไม่ทิ้งกัน.com ว่าในวันที่ 27-28 เมษายนนี้ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก 1.5 ล้านคน เป็นกลุ่มสีแดงยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และกลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม แบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายน จ่ายให้ 700,000 คน และวันอังคารที่ 28 เมษายนอีก 800,000 คน หลังจากนั้นคาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวัน จากก่อนหน้านี้จ่ายเงินเฉลี่ย 2-3 แสนคนต่อวัน โดยจนถึงวันที่ 24 เมษายน จ่ายเงินไปแล้ว 4.9 ล้านคน เท่ากับว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว 6.4 ล้านคนในกลุ่มสีเทาขอทบทวนสิทธิ์ 6.3 ล้านคน ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านราย ยังเหลือ 1.5 ล้านรายยังไม่ส่งข้อมูล ดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูล เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 เมษายน ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านราย นายลวรกล่าว โดยคลังได้เผยว่าวันที่ 27 เมษายนนี้จ่ายอีก 1.5 ล้านคนนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้เตรียมรอได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnew.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ